ยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลย พรุ่งนี้ไปสิบเอ็ดโมง โอ้ย แค่ตื่นก็สิบโมงแล้วมั้งเนี่ย ตายหมดเลยอ่ะ ไม่ไหว อืม วันนี้ วันนี้เหนื่อยมากครับ นอนน้อยมากไปอะไรมาหลายที่มากมายเลย ก็เลยว่า เหนื่อยมากนะครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Kimmontalk โชว์ เย้ ลุย ตื่นละ พยายาม พยายามทำตัวเองให้ตื่นแค่นั้นเองไม่มีอะไร กินกินไปเยอะ กินไปเยอะไอ้สติอะไรนั่นน่ะ สติร้อยเปอร์เซ็นต์ตาสามดีเจน่ะ ที่แม่งมีหน้าผมสามคนข้างหลังบอกว่าสติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีอย่างอื่นผสมอะไรเลยนะครับ ผมเปิดเข้ามาดูมีมาม่ากับ อะไรนะ น้ำส้มหรือนมสักอย่าง อืม ผมนี่อึ้งทึ่งเสียว สุดท้ายไอ้กระป๋องนั้นก็เป็นอะไร เป็นที่วางเท้า <laughs> เป็นที่วางเท้าที่ดีมากนะครับผม เป็นที่วางเท้าตอนนอนครับ ยืนนอน ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากครับ และแถมมาเอาไปต้มมาม่ากิน แต่แถมก็มีนมกินอีกต่างหาก โอ้ ทำได้สามอย่างในเวลาเดียวกัน สุดยอดมาก อืม อืม เฮ้ย ชิบหายแม่งมีดราม่าว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คุยกับพี่อาร์ตอยู่ แป๊บนึงนะ ขอรันเพลงแป๊บเดียว
เธอจะรู้ไหม ตรงนี้ มีใครคนหนึ่ง สิ่ง ที่ซ่อนไว้ ไปถึง บ้างไหมคนดี รักเธอเพียงใด คิดถึงเท่าไร ฉันได้แต่เก็บเอาไว้ตรงนี้ รักเพียงในใจ ทำได้เท่านี้ ไม่มีสิทธิ์บอกให้รู้ ต้องอยู่ด้วยความหวั่นไหว แค่คำคำเดียวว่ารัก ต้องทนเก็บสักแค่ไหน เมื่อไรสิ่งที่กั้นขวางระหว่างหัวใจ นั้นจะสิ้นสุดไปที เพราะคำคำเดียวว่ารัก ล้นเกินเก็บไว้อย่างดี สายตาบอกเธอว่ารักช่วยตอบฉันทีถ้าเธอได้ยินว่าคนนี้ รักเธอเพียงใด อย่าให้ฉันท้อ รอรักข้างเดียววันวัน อย่าให้ฉันฝัน หากเธอเข้าใจกันจริง รักเธอเพียงใด คิดถึงเท่าไร ฉันได้แต่เก็บเอาไว้ตรงนี้ รักเพียงในใจ ทำได้เท่านี้ ไม่มีสิทธิ์บอกให้รู้ ต้องอยู่ด้วยความหวั่นไหว แค่คำคำเดียวว่ารัก ต้องทนเก็บสักแค่ไหน
เมาส์เมาส์เมาส์เรื่องน้องใหม่ เมาส์เรื่องน้องใหม่กันวันเนี้ยก็ผมก็พิมพ์ไปในไลน์กลุ่มบอกเฮ้ย มึงได้รังสีอำมหิตอะไรสักอย่างไหมวะ เออ <laughs> เมาส์เรื่องทำไมมึงได้รังสีอำมหิตอะไรสักอย่างวะเฮ้ยมึงได้ปะวะเฮ้ยชิบหาย หรือว่ากูไปเล็งอะไรสาวใหม่เด็กใหม่แล้วพวกผู้ชายแม่งเป็นแฟนกันแล้วแม่งกูเสือกเสือกว่าว่ากูโดนเล็งวะเนี่ย เลยเมาส์กัน เชเชนเชนกับเขตไม่ได้เล่นเหรอป้าหมูนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมจะไม่ได้เล่นเราโอ้โห เล่นดิครับผม คนที่ไม่ได้เล่นมีแค่ น้องวันน้องวันโอ้โหเฮ้ย น้องวัน อยากคุยมากอะไม่ได้คุยด้วยเลยวันเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาเลยไม่ได้คุย คือขึ้นไปก็ไปหลับหลับตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็ ไปไปหาแม่นาคไปไหว้แม่นาคพอไหว้ไหว้แม่นาคเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมา กลับมาปุ๊บก็ขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บก็ถ่าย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 กลับบ้าน แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเป็นคนยังไง <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่สนใจ แค่นั้นเอง เบสวันเบสวันเบสวันน่ารักเบสคือใครอ่ะผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผู้หญิงเหรอ คนไหนวะ ใช่คนที่หน้ากลมๆที่เป็นคนเดียวที่ได้ใส่ชุดนักเรียนปะ ใช่ปะ อืม ไม่รู้อะสเปคแบบคนวันคนชื่อวันมากกว่า อืม ใช่ปะ น้องใหม่บางคนเขาเป็นคนดังมาก่อนปะวะ ทำไมเขาใช้สายตามองดูถูกผมแปลกๆพวกผม กำลังเมาส์กันไง น้องคงแบบ ดูแบบ อ้าวผมไม่ว่าแหมแฟนคลับมารุมถ่ายรูปอืม เอาอีห่า ก็กูมาก่อนมึงกูก็ต้องมีแฟนคลับดิถ้ามึงมาก่อนกูมึงก็มีแฟนคลับเหมือนกันอีบ้า มึงก็จะรีบไปไหนเนี่ย ใจเย็นๆเดี๋ย ละครไม่เล่นสักเรื่องเพิ่งออกมาบวงสรวงแม่งจะมีแฟนคลับแล้วไง แล้วกูไปด่าเขาทำไมวะเนี่ย อุ้ยทีมพังปากไม่รู้ลืมตัว เอาอะไรกับผมไม่ได้ช่วงนี้ผม error สติผมนี่เก็บไว้นอนอย่างเดียวเท่านั้น ได้ของแฟนคลับมาต้องกินซะหน่อย อืม อืม ปากแดงจังมันเป็นอาการของคนที่นอนน้อยครับ นอนน้อยแล้วชอบปากแดงจริงแบบมันจะเหมือนไม่สบายตลอดเวลาเวลานอนน้อยมันจะแบบเหมือนตัวร้อนๆน่ะมันจะทำให้ไม่สบายทุกครั้งที่ไม่สบายจะปากแดงๆจริงๆ ก็นี่กลับบ้านมาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ของอะไรให้แม่ทำให้หมดเลยนะเนี่ย ของยังไม่ได้เก็บสักชิ้น ไม่รู้จะเก็บยังไงก็ไม่รู้บอกว่าเนี่ยจะบอกพรุ่งนี้จะบอกวานแม่บอกแม่ครับ แม่ช่วยเอาบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์กางเกงในสิบตัวบ็อกเซอร์สิบตัวเสื้อกล้ามสิบตัวนั่นแหละครับใส่กระเป๋าให้คิมครับผ้าเช็ดตัวอันหนึ่งแปรงสีฟันสองอันเอ้ยอันเดียวก็พอครับยาสีฟันหลอดหนึ่งโฟมล้างหน้าที่เหลือไม่เป็นไรยืมเพื่อนเอาครับ อืม ไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ต้องหรอกชุดแหมแก เวลาถ่ายก็ถ่ายเวลาถ่ายก็ถ่ายชุดเขากลับบ้านเอ้ยไม่ใช่กลับบ้านเข้าหอหอพักก็นอนหอพักเป็นแบบหอพักแบบเปิดประตูเข้าไปปังแม่ แม่
อืม
แม่ง่วงยัง
ยัง
แม่กางเกงในหากางเกงในสิบตัว บ็อกเซอร์สิบตัวให้หน่อยดิ ใส่กระเป๋าไว้
เออเขามี เขามีซื้อเขามีบ็อกเซอร์มาให้ใหม่สามรู้สึกจะสามตัว
มีคนซื้อบ็อกเซอร์ให้ใหม่สามตัวเอาไปใส่เลยแม่ แล้วแบบแม่เอาซื้อเสื้ออะไรก็ได้พวกเสื้อใส่นอนอะ พวกเสื้อใส่เสื้อยืดเสื้ออะไรใส่ใส่ให้คิมหน่อยคิมไม่ไม่มีแรงแล้ว ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ สบาย เรียบร้อย ลูกชายคนโตขี้อ้อน สี่ห้าทุ่มไม่ให้แม่นอนให้แม่นั่งจัดของให้ เป็นคนตีอ้อน อืมคนตีอ้อน อืม